จะเอ่ยคำจำจากแสนยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา จำต้องจากพรากกันด้วยเวลา ประนมกรวันทาคารวะคุณ ครูพิมพกาเมืองใสวิไลเลิศ เชี่ยวชาญเกิดงานดีที่เกื้อหนุน วิชาการเด่นด้วยครูคอยเจือจุน แสนอบอุ่นเลิศล้ำนำใจชน ครูวาสนาหงใจศรีมีแต่ให้ เด็กน้อยใหญ่ผ่านมือครูผู้ฝึกฝน สอนเขียนอ่านด้วยภาคเพียรและอดทน บังเกิดผลต่อผู้เรียนเขียนอ่านดี ครูกันนิกาแสนใจเป็ง ผู้ครื้นเครงศิษย์เรียนรู้อย่างสุขี ประถมวัยเบ่งบานอย่างเปรมปรี ทุกชีวีสดสวยด้วยมือครู ขอเกษียณอย่างเกษมอิ่มเอมจิต ครบชีวิตราชการงานเลิศหรู สู่ถนนหกสิบเอ็ดอย่างเชิดชู ทุกเลยล่วงสู่สุขเติมเต็มเทิน
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ด้วยหัวใจเต็มร้อยเพราะความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางช็อกใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคาร มีครูผู้เกษียณอายุราชการทั้งหมด สาม ท่าน เราจะมาพบกับท่านแรกกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ จะขอคุณครูได้แนะนำตัวเองและเล่าถึงประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาให้พวกเราฟังกันสักเล็กน้อย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะครูกันนะคะกานิกาแสนใจเปงค่ะอยู่สอนอยู่ระดับอนุบาลนะคะสอนที่นี่มาเป็นระยะเวลาทั้งหมดนะคะเจ็ดปีสามเดือนแล้วก็สิบห้าวัน ซึ่งย้ายมาจากโรงเรียนบ้านแม่งานหลวงซึ่งบรรจุครั้งแรกนะคะเนาะค่ะแล้วก็ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านไดเต่าที่โรงเรียนบ้านแม่งานเออบ้าน งิ้วสูงเป็นเวลาที่นั่นอยู่สิบหกปีแห่งความหลังอืมเป็นระยะเวลานานมากเลยเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่แม่วางแล้วก็มาจบที่โรงเรียนนี้นะคะเป็นระยะเวลาเจ็ดปีสามเดือนสิบห้าวันค่ะค่ะ
นะเป็นประสบการณ์ที่ยาวนานมากเลยนะคะ
ใช่ยาวนานมากที่สุดยิ่งอยู่บนดอยยาวนานมากที่สุดเลยค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าพูดถึงความประทับใจในวิชาชีพนะคะ ครูการมีความประทับใจยังไงจะเล่าให้พวกเราฟังบ้างคะ
อืมรู้สึกประทับใจ ประทับใจในความที่ว่า ได้ พบกับความสำเร็จของตัวเอง ที่ตอนเล็กๆเคยใฝ่ฝันบอกว่าอยากจะเป็นครู ก็เป็นได้จริงๆคือเป็นครูอนุบาล คือเริ่มตั้งบรรจุสอนอนุบาลมาตลอด ระยะเวลาทั้งสามสิบปีเจ็ดเดือนแล้วก็สิบห้าวันนี้นะคะสอนอนุบาลมาตลอดเลยภูมิใจว่าสามารถ ทำให้เด็กอนุบาลนะน้องๆน่ะ มีทักษะชีวิตที่ดีมีระดับพัฒนาการที่ดีขึ้นรวมทั้งเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้ดิบได้ดีไปหลายคนค่ะภูมิใจในข้อนี้มากค่ะที่ทำคนให้เป็นคนค่ะ
อ๋อเป็นประสบการณ์ที่น่ายินดีมากเลยนะคะ
ใช่ โอ้ใช่เลยค่ะค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ครูกันนะคะ ฝากอะไรถึงน้องๆในครอบครัวสวรของเราแห่งนี้สักนิดหน่อยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
อืม มาอยู่ที่นี่รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่หนึ่งโรงเรียนดีใกล้บ้านใช่ไหมคะแล้วก็ครอบครัวสวรของเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวสวรอย่างที่เรามีคำที่ว่าสวรรักกันอ่าเรารักกันรักกันทั้งหมดถึงแม้บางครั้งเราจะทะเลาะกันบ้างนะคะมีเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆแต่เราก็ไปด้วยกันเสมอเราก็ทำงานจนสำเร็จรักกันทุกคนนะคะโดยเฉพาะอนุบาลอาจจะแปลว่าเป็นน้องเล็กของฟากหนึ่งอ่าไม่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 ได้มา ทางฟากนี้แต่เราก็รักกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ คณะครูน้องๆบุคลากรที่นี่ ขอให้มีความสามัคคีกันนะคะเหมือนกับคำมั่นสัญญาที่ว่าเราจะรักกันตลอดไปแล้วก็ขอให้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวิชาชีพของเราพัฒนาเด็กของเราให้ก้าวต่อไปค่ะ
โอเคต้องขอขอบคุณคุณครูกันมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ค่ะต่อมานะคะเรามาพบกับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการท่านที่สอง จะขอให้คุณครูได้แนะนำตนเองและเล่าถึงประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาให้พวกเราได้ฟังกันสักเล็กน้อยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อคุณครูวาสนาหงใจศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน สันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคาร อายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สาม เดือนกับอีก สาม วัน โรงเรียนแห่งแรก ที่เข้ารับราชการครู คือโรงเรียนบ้านกองลอย อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้น ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคาร อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ระยะเวลาในการทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ สิบสี่ ปี แปด เดือนกับอีก ยี่สิบสี่ วัน ค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงความประทับใจในวิชาชีพนะคะที่ผ่านมาครูน้องมีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ค่ะ ความประทับใจที่ ได้อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ก็คือการที่ได้มีอาชีพเป็นครู ได้สอนเด็กให้มีความรู้ ได้อบรมเด็กให้เป็นคนดี และได้สอนในโรงเรียนใกล้บ้าน ซึ่งเป็นโรงเรียนในบ้านเกิดของตนเอง อีกหนึ่งความประทับใจก็คือ การที่ได้มาอยู่ร่วมกันในครอบครัวสวร ในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน ด้าน ฝ่ายบริหาร เราจะอยู่ร่วมกันอย่างพี่น้องอย่างกัลยาณมิตร
ค่ะเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆเลยนะคะครูน้องค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ครูน้องนะคะฝากถึงน้องๆในครอบครัวสวรของเราแห่งนี้สักนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ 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 คติประจำใจนะคะ สำหรับในระยะเวลาในการทำงานตลอดระยะเวลาในการทำงานนี้นะคะ ก็คือทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดค่ะ
โอเคค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณน้องมากๆเลยนะคะที่มานั่งพูดคุยกันวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้
ค่ะ และสุดท้ายนะคะเรามาพบกับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการท่านที่สามของโรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราษฎร์วิทยาคารของเรานะคะอยากจะให้คุณครูได้แนะนำตัวเองนะคะและเล่าถึงประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาให้พวกเราฟังกันสักเล็กน้อยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนครูที่รักของโรงเรียนสมตองสุรัตน์ทุกท่าน ครูอ้อยนะคะ หรือคุณครูพิมกาเมืองใส ซึ่ง คุณครูจบจากวิทยาลัยครูลำปางนะคะ ที่หันเหตัวเองมารับราชการครูในครั้งนี้ สาเหตุที่คุณครูไปเรียน วิทยาลัยครูลำปางก็เพราะว่าก็อยากจะมาเป็นครูเหมือนกับหลายๆท่านในที่นี้นะคะ หลังจากที่ครูจบจากวิทยาลัยครูปุ๊บก็ไปเป็นครูอัตราจ้างที่วิทยาเขตเกษตรลำปางหรือเกษตรแม่วังสอนอยู่ในวิชาเคมีอินทรีย์กับเคมีอนินทรีย์ในระดับปวสแล้วก็ปวช นะคะจากนั้นเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็เริ่มรับราชการบรรจุเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากอยู่ที่นั่นได้หกปีนะคะ จากนั้นก็ไปช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านรู่ กิ่งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ย้ายมาช่วยราชการและดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านกาดเข็มมะวังอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ย้ายมาสู่โรงเรียนสันปะตองสวนราชวิทยาคารจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็คุณครูก็มาอยู่ที่นี่คุณครูก็สอนในระดับชั้นป หนึ่ง แล้วก็ป ห้า ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ อายุราชการนะคะที่อยู่โรงเรียนสันปะตองสุวรรณราชนี้ก็เป็นเวลาอยู่ สิบเก้า ปี สี่ เดือนกับอีก ยี่สิบ วันค่ะ
เป็นประสบการณ์ในรั้วสวรของเราที่ยาวนานมากเลยนะคะครูอ้อย ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงความประทับใจในวิชาชีพค่ะครูอ้อยครูอ้อยมีความประทับใจในวิชาชีพยังไงบ้างคะ
ในวิชาชีพครูนะคะสิ่งที่คุณครูอ้อยประทับใจก็คือ การสอนค่ะครูอ้อยรักการสอนมากนะคะเพราะว่าการสอนเนี่ย เราเราอยู่ในฐานะเป็นครูเราจะสอนดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเราเราเป็นผู้กำหนดบทบาทให้แก่เด็ก ดังนั้นการเป็นครูที่ดีเราก็ต้องมีการเตรียมตัวใช่ไหมคะเตรียมตัวเตรียมตัวก็คือเตรียมการสอนว่าจัดการสื่อจัดอะไรหมดเลยนั่นคือสิ่งที่ประทับใจที่เราจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเหมือนกับเราจะต้องคิดว่าเมื่อเราทำยังไงแล้วเด็กที่เราอยากจะให้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ ยิ่งถ้าเด็กคนไหนประสบผลสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ก็เหมือนกับว่าเรานั้นได้ทำงานได้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ
ค่ะ
แล้วก็ ประทับใจในในในบทบาทของคุณครูที่นี่นะคะในในการทำงานร่วมกันเป็นทีมเพราะว่าการทำงานเป็นทีมนั้นช่วยให้งานนั้นสำเร็จถ้าหากคนใดคนหนึ่งทำอยู่เพียงฝ่ายเดียวไม่ไปขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานการทำงานก็จะไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่ควรนะคะในรั้วสวรของเราการทำงานเป็นทีมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าจะพูดถึงความประทับใจในวิชาชีพที่ผ่านมานะคะครูอ้อยมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ความประทับใจในวิชาชีพครูนะคะจากการที่เราเรียนครูมา เรามีความหวังไว้ว่าถ้าเราเป็นครูแล้วเราสามารถให้ความรู้แก่คนทุกระดับชั้นได้ถือว่าเป็นการเรียนครูที่ เยี่ยมมากและตัวครูอ้อยเองก็รู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่าได้เริ่มต้นสอนตั้งแต่ระดับปวส ปวช แล้วก็มาในระดับประถมนะคะในระดับชั้นประถมแล้วก็ปฐมวัยนะคะเหมือนกับว่าได้สอนเกือบทุกระดับชั้นยกเว้นระดับมัธยมมัธยมนั้นก็คือตอนช่วงระหว่างฝึกสอนนี่คือความประทับใจของความเป็นครูที่ให้แก่ลูกศิษย์ได้ทุกระดับชั้นค่ะ
ค่ะ สำหรับ สุดท้ายนี้นะคะในฐานะที่ครูอ้อยเป็นพี่ใหญ่สุดของน้องๆในสวรของเรานะคะครูอ้อยมีอะไรจะฝากถึงน้องๆในครอบครัวนี้บ้างคะ
ค่ะในครอบครัวสวรนะคะสิ่งที่ครูอ้อยอยากจะฝากก็คือสวรเรารักกัน นะคะการที่ ทุกทุกคนที่มาอยู่ในรั้วสวรถ้าเรามีความรักความเมตตาแล้วก็มีความ ให้ความจริงใจแก่กันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งสำหรับ คติในการทำงานที่ครูอ้อยอยากจะฝากไว้ซึ่งเป็นคติที่ครูอ้อยใช้มาตั้งแต่เริ่มรับราชการนั้นนะคะก็คือ คน มีคุณภาพต้องพัฒนาและสร้างงานนะคะคนมีคุณภาพต้องพัฒนาและสร้างงานเราจะเป็นครูให้มีคุณภาพได้เราต้องรู้จักพัฒนาตนเองแล้วถึงจะพัฒนานักเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้นและคติประจำใจอีกข้อหนึ่งก็คือรอยยิ้มเป็นสายใยผูกใจคนไว้ทั้งโลกค่ะสำหรับรอยยิ้มนะคะนอกจากโรงเรียนสวรเรามีวิธีการไหว้ที่สวยงามแล้วความประทับใจอย่างหนึ่งอยากจะให้ก็คือยิ้มไปด้วยนะคะในระหว่างที่เราพูดทักทายกันรอยยิ้มนี่แหละค่ะจะเป็นสิ่งที่พิมพ์ใจแล้วก็ ประทับใจแก่ผู้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็เพื่อนครูในโรงเรียนด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะ ก็อยากจะขอขอบพระคุณคุณครูอ้อยมากเลยนะคะสำหรับที่ได้มานั่งแลกเปลี่ยนเรียนเล่าประสบการณ์กันในวันนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ บ้านหลังนี้มีรักอันอุ่นนัก เป็นที่พักใจกายไม่หมองหม่น บ้านหลังนี้มีพี่น้องปองกมล บ้านหลังนี้ทุกคนยังผูกพัน ถึงแม้ว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะมีคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง สาม ท่าน แต่ว่าครอบครัวของเรายังผูกพันเหนียวแน่นเหมือนเดิม ดังคำที่ว่าครอบครัวสวรเรารักกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขเอ่ย